ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาสนามพระเครื่องเพชรเกษมพลาซ่านะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ มีตลาดพระ ภาพบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างคึกคักนะครับ พาดูเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมพาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ
ว่าอาจารย์ถ่ายรูป
ครับ อ่า ถ่ายคลิปครับ
ไลฟ์
ช่องครับ
ไลฟ์เหรอ
ลงช่อง YouTube ครับ
อ๋อ
ช่อง YouTube ครับ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อะไรนะฮะ
ของของใครอะของบริษัทเลย
เป็นช่องใน YouTube ครับช่องส่องพระ
อ๋อ YouTube
Channel ครับ
อ๋อ
พอดีผมมาถ่ายสนามพระ
อ๋อ channel
ครับ
ยูทูบ
ของ YouTube ครับ อันนี้ก็เป็นร้านของคุณต้อมนครสวรรค์นะครับ ก็มีทั้งรับเช่าและให้เช่านะครับ ที่นี่นะครับ มีตลาดนัดวันอาทิตย์มีตลาดใหญ่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็คึกคักนะครับ ครับ มีออกบัตรรับรองพระแท้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ยังมีตู้พระนะครับ เหมือนจะยังว่างอยู่นะครับ ใครสนใจจะเอาพระมาวางก็สามารถมาติดต่อได้นะครับ แอร์เย็นๆนะครับ สบายๆนะครับที่นี่ เดี๋ยวผมจะพาดูโดยรวมนะครับ นะครับ
มาเอาไหนเอาวงไหน จะเอาชิ้นไหนบอกเลยนะ เดี๋ยวพี่ตุ๋ยจัดให้
หน้าพระก็หลากหลายนะครับ สามารถมาเลือกชมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูโดยรอบนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกกรอบทองนะครับ
คือทองเลยเหรอ
ไปซื้อทองนะเดี๋ยวรอดูก่อนนะเดี๋ยว
จินดาวัดจินดาคลองจินดาคลองจินดาไปทำเกษตรทำเกษตรอยู่แถวนั้นน่ะ
นั่นแหละอยู่ตรงข้ามเลย อยู่ตรงข้ามเลย ผมเลี้ยงกุ้งอยู่แล้วผมเป็นทหารเรือผมเสียแล้วนะผมไปเลี้ยงกุ้งอยู่ตรงว่าฝั่งตรงข้ามที่ดาราทาง
กับไอเอพิจินดาอะไรแถวนั้นเนี่ย
อ่าอ่าน่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะซอยโรงแรมมีเลิฟอินนั่นแหละ วัดจินดามอยู่ฝั่งนี้ผมอยู่ตรงด้าน
ผักตกเยอะแยะไปหมดเลยต้องข้ามสะพานสามพราน
ตรงนี้ก็เป็นร้านของคุณแก๊ปท่าพระจันทร์นะครับ
แล้วข้ามตลาด
นั่นแหละผมอยู่ฝั่งตรงข้าม
ป้าอยู่สะพาน
คุณ กระจ่างนะครับ นี่ก็จะเป็นสายหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ โหเยอะแยะมากมายเลย ครับ เดี๋ยวผมดู พาไปดูตรงร้านนะครับ ก็ยังมีห้องว่างนะครับ สามารถมาติดต่อถามได้นะครับ สามารถมาตั้งได้นะฮะ แอร์เย็นตรงนั้น ตรงนี้ คนคึกคักนะครับ คนคึกคักอยู่นะครับตรงนี้ บารมีไอ้ไข่นะครับ <laughs> ก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมคร่าวๆนะครับสำหรับตลาดนัดนะครับวันอาทิตย์ที่นี่นะฮะค่อนข้างคึกคักนะครับ ก็ยังมีตู้พระมีโต๊ะให้วางนะครับ สามารถมาวางได้นะครับคึกคักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหน่อยละกันเนาะก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ นี่ก็ภาพคนนะครับที่มาดูนะครับ นี่ก็เป็นเวลาใกล้บ่ายโมงนะครับ คนก็ยังคึกคักกันอยู่ ราคาไม่แพงนะครับ เท่าที่เดินดูสำรวจนะครับ ราคาสามารถแบบพูดคุยต่อรองเช่าหากันได้อยู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ยังมีตู้ยังมีพื้นที่ให้สามารถมาเช่าลงได้นะครับ แอร์เย็นนะครับ ตรงนี้ หน้าพระค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ ตรงนี้
อยู่บ้านเขาไม่คุยกับใครเลยต่างคนอยู่คนละมุมบ้าง
อืมพระเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถแวะมามาชมได้นะครับ หรือว่ามีพระจะมาเช็คหรือจะมาปล่อยก็นี่ก็เป็นอีกที่นะครับ ที่แนะนำนะครับ คนคึกคักเนาะ ค่าโต๊ะก็ไม่แพงนะครับ แอร์เย็นเนาะ วันนี้นะครับ ผมก็พามาถ่าย สนามพระเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดยังไงผมกราบขออภัยด้วยนะครับ ยังไงดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้ผมมีสถานที่ดีๆยังไงเดี๋ยวผมจะมาแนะนำต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ